สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีกับช่อง Phromphon Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาขายของค่ะ ขายหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคือโควิดเนี่ยแบบมาไกลมาก เราก็ต้องแบบปลอดภัยไว้ก่อนไงก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพ็คใส่ถุงใส่เรียบร้อย ตัวนี้คือแพ็คใส่ถุงใส่เรียบร้อยแล้วนี่แพ็คใส่ถุงใส่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ แพ็คใส่ถุงใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวที่ยังไม่แพ็คใส่ถุงใส่ก็มี คือตัวนี้ยังไม่ได้แพ็คนะคะ ยังไม่ได้แพ็คใส่ถุงใส่เนาะ ก็คือที่รับมาขายอ่ะมันมีเยอะมาก เรารับมาทั้งหมดสองแพ็ค ซึ่งคือแบบมีเยอะมาก ดูดิ แบบมีเยอะจริงๆอ่ะ คือแบบเยอะมาก แล้วก็เอาไฟมาตั้งแบบนี้ เราถ่ายแล้วมันมืดนะคะ เนี่ยคือแบบมีเยอะมาก แม่ค้าก็ต้องทยอยแพ็คเอานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะมีสินค้าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ตัวแรกที่แนะนำก็จะเป็นเจลล้างมือนะคะ ก็ความเข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะสามารถฆ่าเชื้อได้ แต่ตัวนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า ไม่โฟกัสนะคะ นี่ ก็ใช้ได้ อันนี้แม่ค้าใช้อยู่ เพียงขวดละ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ หัวละค่าสิบบาทเท่านั้นใครสนใจแคปรูปแล้วก็เอาไปสั่งได้เลยนะคะ รายละเอียดการสั่งก็เดี๋ยวติดไว้ให้ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ เพียง ห้าสิบบาทเท่านั้น ตัวนี้คือแนะนำมากๆ คือมันฆ่าเชื้อได้จริงๆนะคะ ดีมากๆค่ะ แนะนำค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหน้ากากอนามัยนะ เราจะไม่คะสีไปให้นะคะ ใครสนใจสีไหนแคปรูปชัดๆแล้วก็มาสั่งนะคะ ก็สีแรกจะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่แพ็คแล้วนะคะ เป็นตัวที่แพ็คแล้ว ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มันเป็นลายผ้าขาวม้าไทยค่ะ เป็นลายผ้าขาวม้านะ คือแบบใส่สบายหายใจออกแน่นอน ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ก็สามพันห้าสิบ เป็นลายเขียวนะคะ ใครสนใจลายเขียวแคปรูปไปค่ะ โอเค ใครสนใจลายเขียวนะคะ เป็นลายผ้าขาวม้าสีเขียวเนาะ ลายต่อไปกันเลยค่ะ ลายต่อไปจะออกเป็นแนวม่วงๆนะคะ นี่เป็นสีม่วง แสดงใครสนใจสีม่วงก็แคปรูปไปเลยนะคะ ไปลายต่อไปนะคะ ลายต่อไปจะเป็นโทนฟ้านะคะสรามนี่ค่ะเป็นโทนฟ้าแบบนี้เลย คือตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ถุง คือตัวนี้เป็นของแม่ค้าเอง นี่เป็นโทนฟ้าแบบนี้คือสวยมาก นี่นะคะ เป็นโทนฟ้าแบบนี้ ใครสนใจแคปรูปโทนฟ้าได้เลยนะคะ นี่ ใครสนใจแคปแล้วก็ไปสั่งได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นโทนชมพู ตัวนี้สวยมากๆเลย เป็นสีชมพูหวานเดี่ยวสำหรับผู้หญิงมากๆชดาม นี่ตัวนี้ก็ห่อหุ้มพลาสติกเรียบร้อย นี่นะคะ สีต่อไปจะเป็นโทนแดงแล้วก็โทนดำแดงนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลายดำแดงนะคะ นี่ข้างบนดำแดงดำแดงดำแดงนะคะดำ นี่ ใครจะเอาโทนดำแดงแคปรูปแล้วก็ไปสั่งได้เลยค่ะ แล้วก็ใครจะเอาโทนแบบแดงขาวแดงขาวแดงขาวเหมือนลายสก๊อตนะคะ ก็แคปรูปแล้วก็เอาไปสั่งเลยนะคะ ใครจะเอาลายสก๊อตแคปเลยค่ะ ลายผ้าขาวม้าเป็นลายเป็นลายผ้าขาวม้าแต่ว่ามันเหมือนลายสก๊อตอะเออเข้าใจปะ ต่อไปเป็นสีสายลุงค่ะทุกคน นี่สีสายลุงมี สองอันสุดท้ายนะคะ ใช่ค่ะ สีสายลุงเอ้ยสีสายลุงเหลือหลายอันอยู่นะคะ นี่จะมีสีแบบนี้ค่ะ ใครจะเอาตัวนี้แคปรูปไปเลยนะคะ แคปชัดๆเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบลุงแบบมั่วๆไปเลย แคปเลยโอเค ก็คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ทักแล้วก็ เอารูปที่แคปนะคะ มาให้แม่ค้าดูชัดๆนะคะ แคปจากวิดีโอแล้วก็มาสั่งได้เลยนะ นี่ เลิศมาก คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน